ยุวกาชาดจังหวัดลพบุรีจัดกิจกรรม 100 ปียุวกาชาดไทย งานชุมชนยุวกาชาดส่วนภูมิภาคเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รวมทั้งเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีต่อยุวกาชาดครับ ช่วงเช้าวันที่ 18 สิงหาคม 2565 นางวัชราภรณ์รุ่งสาครนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี ได้เป็นประธานในการจัดกิจกรรม 100 ปียุวกาชาดไทย งานชุมชนยุวกาชาดส่วนภูมิภาค เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประจำปีงบประมาณ 2565 ระหว่างวันที่ 18-20 สิงหาคม 2565 ณ ห้องประชุมโรงเรียนอนุบาลลพบุรี อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ซึ่งมีสมาชิกกาชาดจังหวัดลพบุรี ผู้บังคับบัญชา คณะวิทยากร ตัวแทนยุวกาชาดจังหวัดลพบุรีจากสถานศึกษาต่างๆ ได้เข้าร่วมนะครับในการประกอบพิธี โดยประธานในพิธีได้นำถวายราชสักการะ ต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และกล่าวสดุดีเฉลิมพระเกียรติจากนั้นได้กระทำพิธีเปิดงาน 100 ปียุวกาชาดไทย งานชุมชนยุวกาชาดส่วนภูมิภาค เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สำหรับในการจัดกิจกรรมดังกล่าวนะครับ โดยทางสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดลพบุรี ก็ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รวมทั้งให้สมาชิกยุวกาชาดผู้บังคับบัญชา และเครือข่ายยุวกาชาดในจังหวัดลพบุรี ได้ร่วมกันปฏิบัติกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ประสบการณ์และวัฒนธรรม สร้างสัมพันธภาพซึ่งกันและกัน นอกจากนี้นะครับยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างกัน สามารถเป็นเครือข่ายยุวกาชาดเชิงพื้นที่ที่ดีต่อกัน เป็นพลังในการขับเคลื่อนกิจกรรมยุวกาชาดในแต่ละพื้นที่ให้ก้าวหน้า ซึ่งกิจกรรมยุวกาชาดนั้นเป็นกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่มุ่งหวังให้สมาชิกยุวกาชาดที่ยังเป็นเด็กและเยาวชนได้รับการพัฒนาตนเอง ปลูกฝังความเป็นผู้มีอุดมคติที่ดี มีความรู้ มีความชำนาญในเรื่องของการรักษาอนามัยของตนเองและของผู้อื่น รวมทั้งยังได้รู้จักบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม และมีสัมพันธภาพอันดีกับบุคคลทั่วไป รวมทั้งปฏิบัติตนให้เป็นกำลังสำคัญในการทำหน้าที่ด้านมนุษยธรรมของสภากาชาดไทยอีกด้วยครับ